Rocket League นะครับเตะบอลแข่งกันนะครับเฮ้ยยิงเอ้ยยิงยิงยิงโอ้ย เฮ้ยเอ้ยเด้อเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเด้อเฮ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Ska Game ครับผมกับผมบี้เดอะสกาครับวันนี้นะครับเกมที่เราจะเล่นนะครับผมเป็น Rocket League นะครับเตะบอลแข่งกันนะครับเราโดยใช้รถแข่งกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแต่งรถกันก่อนนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมแต่งรถก่อนอ๋อโอเคมันดูบินบินนะ โอเคอันนี้ก็เท จะเล่นไหมเดี๋ยวพี่ชวน พร้อมนะ ไปเลย เฮ้ยยิงเอ้ยเอ้ยบอกแล้วทีมเทพ ยิงเข้านะดอกแรกเลยนะครับ ทีมเวิร์กยิงแบบปั่นไซก้อย เอามันหมุนมันรถหมุนเอารถพี่ไปทางนู้น เฮ้ย เดี๋ยวเรายิงเข้าทางไหนดิเดี๋ยวพี่ไป เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกม ยิง เกมคนยิงเอ้าไอ้บ้าไอ้เกม เอ้ยยิงเข้าโอ้ย เข้าโอ้2-1ทุกคน เอ้ย ยิงยิงยิงโอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ยิงยิงยิง เย้ นี่ไปแล้วไปแล้ว เข้าไปเลย เป็นยังไงเป็นยังไงลูกนี้ดูลูกนี้ นี่ ไหลเข้านะฮะโอ้โห ไปดิเก เฮ้ย <laughs> เดือปั่นไซโค้ง <laughs> 7-1ทุกคนเดี๋ยวพี่รอประตูที่รอประตู เฮ้ยเข้าแก้ให้ อุ้ย จะหมดเวลาแล้ว หนึ่ง ทีมบูครับผม rematch ไหมล่ะเขาอ่อนไปเหรอเอา rematch ก็ได้อะ เขาอยากอ๋อเขากดรีมา นี่ไง โอ้ เฮ้สุดยอดจริงวะ เอ้ยอย่างแม่น งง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 ไปใครยิงพี่ยิงไม่แม่นพี่ยิงไม่แม่น เออ เฮ้ย เหี้ยมีวิ่งหลอก วิ่งหลอกวิ่งหลอก มาแล้ว เข้า เอ้ยบินเข้าประตูไปเลยเฮ้ยไอ้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไปยังไงโอ้ ตื้อ ยิงจากด้านข้างโอ้โห เยี่ยม โอ้โห โอ้ย นี่ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ตุ้งเข้าไป โอ้โห เอ้ย <laughs> ไม่เข้า โอ้โห ไม่เป็นไร เอ้ยนาทีสุดท้ายเอ้ยเนี่ยรอมีแต่คนรอยิงอ่ะของเราอ่ะ เออไป สุดยอดเฮ้โอ้ นาทีสุดท้าย สุดยอดนะ7-2โอ้โห ขาด เฮ้ย โอ้ บรู เอ้ย พวกเก่งเหรอไม่เป็นไรเราเก่งกว่าอึ้มเข้าไปสูสีสูสีหน่อยเอ้ย ต้องเล่นอย่างนี้แหละ เฮ้ยตึงว่ะตานี่ ตึงจังวะเรายิงเรายิง เอ้ย นี่พี่ส่งไปแล้วพี่ส่งไปแล้วไม่ไรไม่ไรเข้าไปเข้าไปเอ้ามันไม่แม่นเอาอี เออ ยิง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 เอ้ย นะฮะดูช็อตนี้ครับวิ่งเข้ามาหน้าประตูตีแล้วหลังเข้าไป ไป เฮ้ ตึงเอ้ยเป็นไงล่ะ ดาวยิง วู้ วู้ เฮ้ยไม่เข้าพี่ไปแล้ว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 โอ้ยพี่ไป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 แล้วพี่ไปแล้วโอ้ เท่ของหกที่สุด เอา นี่ยิงยิงยิงเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ วู้ฮู้ เฮ้ยเกมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ค่อยดี เฮ้ย เฮ้ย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 โอเค วู้ สนุกสนานนะครับ อยากเล่นเกมไหนข้างหน้าบอกนะครับผมตอนนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บ